เอาละครับทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่ผมนะครับดูกู Channel นะครับวันนี้ก็ Free Fire นะครับทำการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมสักทองนั่นเองนะครับที่ กลับมาในครั้งนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ top up นะครับโบนัสการรับเพชรเพิ่มนะอ่ะ เดี๋ยวไปดู ตรงนี้กันก่อนนะครับโบนัสรับเพชรเพิ่มนะครับผมก็คือถ้าน้องๆเติมครบสี่เก้าเก้าเนี่ยนะครับจะรับเพชรคืนไปเลยทั้งหมดนะครับ อ่า ห้าร้อยเพชรนั่นเองนะครับก็สี่เก้าเก้าเพชรเนี่ยมันก็ตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าน้องๆเติมนะแต่พี่แนะนำว่า ให้เติมสองร้อยไปเลยนะครับถ้าน้องๆจะเติมนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของสักทองกันดีกว่านะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็กิจกรรมสักทองตัวนี้นะครับก็ จี เอ็ม เขาได้บอกไว้แล้วนะครับในไลฟ์อ่าหรือว่าในคลิป YouTube ของเขานะครับว่า ถ้าใครดวงดีเนี่ยก็สามารถได้สักทองออกตรงนี้ไปเลยนะครับผมไม่ใช่บั๊กหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับผมก็ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับผมแต่คงไม่หวังเอาสักทองนะครับก็ สักที่พี่อยากได้จริงๆเนี่ยจะเป็นสักฟ้านะครับผมแต่ ถ้ามันไม่ได้นะครับหรือว่ามันออกแค่ พิมพ์เขียวเดียวเนี่ยก็จะเอาแค่ ตัวสักดำตัวนี้นะครับเพราะว่า คือชุดพี่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่ไม่ได้อยากเก็บแล้วนะครับเอาจริงๆเพราะว่าพี่อยากเอ่อ เอาเพชรไป เอาพวกปืน อีโว ดีกว่านะครับผม ก็ชุดมีเยอะแล้วนะครับที่ก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับใส่จริงๆอยู่ก็จะเป็นเอ่อเสื้อสูทนักแข่งนะครับผมแล้วก็เสื้อแรงนะครับที่ที่ใส่เล่นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้พี่มีอยู่เอ่อ ห้าหิน อีโว นะครับผมศูนย์พิมพ์เขียวนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สองร้อยเจ็ดสิบครั้งแรกก่อนเลยนะครับผม ถ้ามีโอกาสมันก็ได้เลยนะครับผม อ่ะ ครั้งที่สองไม่มาครั้งที่สามไม่มาครั้งที่สี่ก็ไม่มาครั้งที่ห้าออกนะครับผมโอเค คือตอนเนี้ย พี่ได้แน่ๆแล้วนะครับได้แน่ๆแล้วอ่าสักดำนะครับอันนี้คือได้แน่ๆแล้วนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันอีกสองร้อยนะครับผม อ่ะ ก็ถามว่าออกง่ายไหมมันก็พี่มองว่ามันออกง่ายกว่าแต่ก่อนนะครับตอนที่มามาแรกๆเนี่ย อ่ะโอเคได้ อืมหินอีโวมาเพิ่มนะครับผม เพราะว่ามันใช้จริงๆนะมันใช้เจ็ด เจ็ดหินนะ อ่ะไปต่อกันครับ คือถ้ามันไม่ได้พี่ก็ไม่เอาแล้วนะไม่คิดจะเติมเพิ่มนะ โอเคเกลือ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ปล่อยผ่านเนาะ ก็เอาแค่สักดำมาเล่นนะครับผม นะโอเค ไม่ได้นะครับผมอ่ะอีกครั้งหนึ่งไป อ่ะ ก็ได้มาแค่สักดำนะครับ ก็ถามว่าออกยากไหมมันก็ ไม่รู้อันนี้ก็พี่ก็พูดไม่ถูกนะครับผมแต่ ก็พันกว่าเพชรได้มาแค่พิมพ์เขียวเดียวก็ รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะเกลือไปนิดนึงนะครับผม สำหรับเซตก็ พี่น่าจะเอาแลกเป็นของตัวผู้หญิงเนาะ เพราะว่าเอาไปใส่กับปีกนกน่าจะสวยนะครับ อืม จริงๆเนี่ยอยากได้สักฟ้ามากเลยนะครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะเพราะว่า พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ตื่นเต้นกับสักทองนะครับผม ก็คนอื่นเขาอาจจะอยากได้กันในครอบครองนะครับ แต่ว่าพี่มองว่าไม่นะครับ คือเสื้อพี่เยอะแล้วอะนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็พรุ่งนี้เช้าก็อาจจะสุ่มเพิ่มก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ อยู่ที่อารมณ์เลยนะครับ ว่า จะอยากได้สักทองไหมนะครับ แต่ ถ้าให้คิดก็คงไม่เอานะครับ <laughs> ผม เพราะว่ามันน่าจะหมดค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่ะ ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ